ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องวันนานา มื้อนี้ผมก็จะพาพี่พาน้อง มางานบุญสังฆทานครับ ก็เป็นงานบุญสังฆทานบ้านโนนกุงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องมาร่วมงานสังฆทานครับก็มาเบิ่งนำกันครับ ว่าบรรยากาศสิเป็นจังไดครับ ก็สำหรับหม่องนี้ก็จะเป็นโรงครัวเพิ่นครับ โรงครัวเพิ่นครับหม่องที่เพิ่นจัดแต่งอาหารครับ เพิ่นก็นำข้าวปลาอาหาร มาที่โรงครัวนี่แหละครับ ก็มาแต่งใส่ผ้าเพื่อถวายพระครับ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศของวัดครับ วัดบ้านโนนกุงครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในวัดเพิ่นครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่พาน้องย่างชมครับ ย่างชมบรรยากาศในวัดเพิ่นครับ ว่าวัดว่าเพิ่นก็บ่ทันใหญ่หรอกครับพี่น้อง ผมพาย่างชมครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศในวัดเพิ่นครับ ข้างหน้านี่ครับก็จะเป็น ศาลาการประเรียนของเพิ่นครับ ศาลาการประเรียนของเพิ่นก็บ่ทัน ใหญ่หรอกครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถเพิ่นครับ พระอุโบสถของวัดบ้าน โนนกุงครับ นี่ครับ ก็น่าจะสร้าง มาหลายปีแล้วครับ ขนม ครับ สองอัน ครับ
น้องการ
เอาครับเอา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บ้านโนนกุง ตำบลนี่หยัง
ตำบลนะครับ
ตำบลนาคำบ่ ขนม หยิบเอา
อำเภอศรีเมืองใหม่
ขนมนาง หยิบไปเลย ขนม หยิบไปเลยขออนุญาตถ่ายเด้อ เอาเลยครับหยิบเอาเลยอยากได้2 3ก็เอาเลยครับ ถ่ายไปลง YouTube ขนาดอยากเห็นเจ้าของเขาไปลงใน YouTube เด้อ YouTube 2วันนานาถ้าจะกพิมพ์เขาซื้อบ้านงานบุญสังฆทานบ้านนี่โลดเดี๋ยวมันสิดีดขึ้นเอง เอาขนม เอาเลยนั่งเอาเลยหยิบเอาเลย อยากได้3อยากได้4ก็เอาขออนุญาตถ่ายเด้อ ขออนุญาตถ่าย ขนม หยิบไปเลยครับอยากได้น้อยเอาน้อยอยากได้หลายเอาหลาย
โอ้ยมีคน
โอ้
ขอบคุณค่ะ บอก
ขนมหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
ครับ เอาเลยครับ เอาจังหวะ
หยิบเอาเลย2ห่อ3ห่อก็ได้
โอ้ยห้ามตรง
เดี๋ยวพากันเขาไปเบิ่งเจ้าของเด้อล่ะในช่อง YouTube น่ะ
ห้ามตรงนี้
สองวันหน้าพิมพ์เขาซื้อบ้านนี่ก็ได้งานบุญสังฆทานบ้านนี่แหละบ้านโนนกุงนี่แหละเดี๋ยวมันสิดีดกันดอก ขออนุญาตถ่ายเด้อไปลง YouTube ขณะอยากเห็นเจ้าของก็เขาไปเบิ่งได้ช่อง YouTube วันนานาข้าสั่นก็พิมพ์ซื้อบ้านนี่ก็ได้งานบุญสังฆทานเอามันเบิดเลยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะได้พาพี่พาน้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกันครับ สำหรับนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เพิ่นมาต่อคิวกัน แต่ส่วนมากก็ จะมีแต่นักเรียนครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดครับ ฮะ
เหมือนกัน มันโดนไป
ทายากแล้วทาโดนแล้วเศร้ายาก นั่นมันเป็นอะไรแบบนี้ เฮ้ยนิ่งๆเฮ้ยนิ่ง
ไปไปมันสิบ่ทันเลยก็เจ้า ไปมากก็พอมันพอมันไปเองอยู่ผมมันอยู่คนจังได๋ไม่ไง
ได้รุดแต่นี่ <laughs> นี่ ตำบลนี่ยังคือตำบล
นาคำ
ตำบลนาคำ
บ้านโนนกุงตำบลนาคำหมู่6
อำเภอศรีเมืองใหม่เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ถวายอาหารแล้ว พระเณรเพิ่นก็เริ่มกลับแล้วครับ แต่เป็นบรรยากาศที่ญาติโยมกำลังจะกลับครับพี่น้อง